มามามา มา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  เจ็ดจนได้พี่น้องเอ้ย เบียกมอนยอดเนาะครับเนาะส่วนสีลูก นี่ครับผมบรรยากาศทำเลแล้วกันนี่ครับมงปัก เอามารอลุ้นรอชมน้ำบ่าวต้องนะครับว่าK001ที่ทำสำเร็จบ่พี่น้อง โอเคโอเคโอเคจัดไป ว่า <laughs> ต้องขอบคุณนายชายเด้ขอบคุณนายชายเด้นี่ ใส่เนาะพี่น้องเอ้ย คือเจือนคือเจือแต่เนาะ นั่นเด้ นั่นเด้นั่นเด้ผู้นั้นลงเดียนน้ำทวนๆอยู่ ขอเรือหัวสัก เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้ยสร้างนี่จะพายเห็นหนังดอกเว้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มามามา มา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  เจ็ดจนได้พี่น้องเอ้ย เปียกมอนยอดเนาะครับเนาะส่วนสีลงพี่น้อง เอ้ย รุ่นสวัสดิ นะครับผม เจียงเอียงละโดดน้ำก็โดดทางโดดนี่ เละ ตุ่มเปียเลยพี่น้อง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับเบิ่งบรรยากาศรถ